ทองไทยเปิดตลาดเช้านี้บวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทส่วน gold spot ยืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ได้คาดเฟดจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เดือนนี้อาจหนุนทองคำได้อีกสวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้อังคาร สิบเก้า กันยายน GoldAround ก็ยังมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันนะครับวันนี้เราเริ่มต้นไปดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลยครับเปิดตลาดราคาแรกขยับบวกอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับสมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันราคาขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสองพันหกร้อย บาทราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทคำนวณจากค่าเงินบาทที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ บาทต่อดอลลาร์เงินบาทเปิดตลาดเช้านี้แทบไม่ขยับนะครับเนื่องจากไม่มีปัจจัยใหม่ๆเข้ามาโดยคาดว่าวันนี้เงินบาทจะเคลื่อนไหวในกรอบ สามสิบห้าจุดหกศูนย์ ถึง สามสิบห้าจุดแปดศูนย์ บาทต่อดอลลาร์โดย Shining Gold คาดการราคาทองคำไทยว่าเงินบาทเริ่มตึงๆบริเวณแนวต้านแต่ก็ยังอยู่ในโหมด sideway ออกข้างมาทางแข็งค่าขึ้นเล็กๆนะครับขณะที่ gold spot ค่อยๆพยายามเลี้ยงตัวขึ้นทีละเล็กทีละน้อยนะครับเพื่อทดสอบแนวต้านทีละจุดอาจทำให้ราคาทองคำไทยมีช่วงย่อตัวสลับเด้งยังคงรอความชัดเจนว่าจะเลือกปรับฐานจริงหรือว่าจะเลือกเบรกที่ระดับ สามหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาทแทนโดย Shining Gold ให้แนวต้านราคาทองคำไทยที่ สามหมื่นสองพันหกร้อย และก็ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ส่วนแนวรับอยู่ที่ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ สามหมื่นสองพันสามร้อย บาทก่อนจะไปดูราคา gold spot นะครับยังไงฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ GoldAround เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ GoldAround นะครับเราไปดูราคา gold spot เมื่อวานนี้ครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่สามติดต่อกันแล้วนะครับเมื่อวานนี้ปิดตลาดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์เพิ่มขึ้นมาอีกสิบดอลลาร์ทำให้ภาพรวมระยะสั้นยังคงดูดีอยู่นะครับทั้งนี้นักลงทุนจับตาการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินของเฟดหรือว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี ซึ่งจะทราบผลในคืนวันพรุ่งนี้นะครับหรือวันที่ ยี่สิบ กันยายนเนี่ยนะครับล่าสุด Fed Watch ทูของ ซี เอ็ม อี Group ก็บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนักเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับในการคาดการณ์ว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ และให้น้ำหนัก หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เฟดจะยังคงอัตราดอกเบี้ยระดับเดิมในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เดือนพฤศจิกายนนะครับทั้งนี้ในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ครั้งนี้เฟดจะเปิดเผยคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดหรือว่า dot plot รวมทั้งตัวเลขคาดการณ์เงินเฟ้ออัตราการว่างงานและการขยายตัวของเศรษฐกิจสหรัฐนอกจากนี้นายเจอโรม พาวเวลประธานเฟดก็จะแถลงข่าวหลังการประชุมเพื่อชี้แจงทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดด้วยซึ่งตัวนี้ถือว่าสำคัญมากนะครับเพราะว่าตัวผลการประชุมเองเนี่ยทุกคนก็คาดการณ์แล้วว่าคงจะไม่ปรับขึ้นแต่ว่าไฮไลท์น่าอยู่ที่การแถลงของเจอโรม พาวเวลนะครับว่าจะมองถึงทิศทางดอกเบี้ยในการประชุมของเฟดในสองครั้งที่เหลือในปีนี้อย่างไรบ้างนะครับส่วนประเด็นที่น่าสนใจในคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยการอนุญาตก่อสร้างเดือนสิงหาคมนะครับตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้นสู่ระดับ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านยูนิตนะครับและการเริ่มก่อสร้างบ้านใหม่เดือนสิงหาคมคาดว่าจะลดลงสู่ระดับ หนึ่งจุดสี่สี่ ล้านยูนิตนะครับเราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศนะครับ วาย แอล จี มองว่าแม้เมื่อวานนี้ราคา gold spot จะสร้างระดับสูงสุดใหม่จากวันก่อนหน้าแต่เมื่อราคาขยับปรับตัวขึ้นก็ยังมีแรงขายเข้ามานะครับกดดันให้ราคาแสดงเห็นถึงแรงขายและสั้นยังคงมีอยู่นะครับทั้งนี้หากราคา gold spot ทดสอบแนวต้านสำคัญในโซน หนึ่งพัน เก้าร้อยสี่สิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ดอลลาร์แล้วไม่สามารถผ่านไปได้แนะนำเปิดสถานะขายนะครับเพราะอาจเห็นการอ่อนตัวลงเพื่อสะสมแรงซื้อขณะที่แนวรับอยู่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเอ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์หากยืนได้ให้ทยอยปิดสถานะขายเพื่อทำกำไรนะครับแล้วก็สถานะขายตัดขาดทุนหากราคาผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ดอลลาร์ขณะที่ เอส ซี ที Gold มองว่าราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นก่อนการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับโดยมีแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ตามลำดับโดยรวมแล้วราคา gold spot ยังคงต้องรอเฟดแถลงการแนวทางการต่อสู้เงินเฟ้อนะครับโอกาสยังออกได้ทั้งสองหน้านะครับต้องรอฟังเจอโรมพาวเวลแถลงตอนตีหนึ่งครึ่งของคืนวันพุธเช้าวันพฤหัสนะครับเพื่อชี้ชะตาราคาทองคำอีกทีหนึ่งโดยเสียงส่วนใหญ่มองว่าราคาทองคำน่าจะโดนเฟดกระแทกให้ย่อตัวลงแต่นาทีนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เอส ซี ที Gold ว่าอย่างนั้นเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อยังอยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้แม้ว่าราคาน้ำมันจะพุ่งตลอดทั้งเดือนก็ตามกลยุทธ์การลงทุนวันนี้ทาง เอส ซี ที Gold แนะนำสำหรับคนเล่นสั้นแนะขายทำกำไรก่อนเฟดแถลงนะครับส่วนนักลงทุนระยะยาวก็ขายออกมาครึ่งพอร์ตทำกำไรเช่นกันนะครับไว้รอให้การแถลงผล เอฟ โอ เอ็ม ซี เสร็จแล้วค่อยเพิ่มน้ำหนักการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับด้านฮั่วเซียงเฮงมองว่าราคาทองคำอาจจะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับหลังจากทะลุแนวต้านสำคัญ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ขึ้นมาได้โดยราคาทองคำมีแนวรับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ปิดท้ายที่เรื่องของคอมมูนิตี้ครับให้แนวรับรายวันที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ดอลลาร์แล้วครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่โกลาหยิบยกมาฝากในช่วงแรกของวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับนักวิเคราะห์ของบริษัทค้าทองคำในประเทศนะครับไปดูทิศทางการลงทุนก่อนประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่จะเริ่มในคืนวันพรุ่งนี้และแถลงข่าวในคืนวันพรุ่งนี้นะครับมาดูกันว่าเราจะมีการวางกลยุทธ์การลงทุนกันอย่างไรดีนะครับก่อนจากกันต้องขอบคุณบริษัทค้าทองคำรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการดำเนินงานของโกลาวมาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัดบริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดจำกัดบริษัทออสซิลิสจำกัดบริษัทชายนิ่งโกล bullion จำกัดบริษัทชายนิ่งโกลจิวเวลรี่จำกัดบริษัท ที ดี ซี โกล จำกัดแล้วก็บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดไปเลือกใช้บริการกันได้นะครับมีทองคำเพื่อการลงทุนทองคำเพื่อการออมทองรูปพรรณให้เลือกใช้บริการกันครบถ้วนเลยทีเดียวขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ